ย้อนเส้นทางรัก พีเคและโยเกิร์ตหลังประกาศเลิกและจดทะเบียนหย่าเรียบร้อยแล้ว กลายเป็นประเด็น Talk of the Town เมื่อเพจดังออกมาแฉว่าพิธีกรชื่อดังขอภรรยามีโลกใบที่สองสืบกันไปมาหวยไปออกที่ พีเคปิยวัฒน์จนล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาหนุ่ม พีเคกับโยเกิร์ตออกมาเปิดใจกลางรายการคุยแซ่บโชว์ว่าจดทะเบียนหย่าเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้าที่ผ่านมาโดยทั้งคู่จบกันด้วยดีเปลี่ยนสถานะเป็นพี่กับน้องและยังทำงานด้วยกันได้ย้อนเส้นทางรัก พีเคและโยเกิร์ตเริ่มต้นจากงานอีเวนต์เมื่อหลายปีก่อนซึ่งตอนนั้นโยเกิร์ตไปเดินแบบส่วน พีเคก็ทำหน้าที่พิธีกรเมื่อเจอครั้งแรกหนุ่ม พีเคก็ปิ๊งสาวโยเกิร์ตครั้งหนึ่ง พีเคเคยเล่าโมเมนต์ตอนเจอโยเกิร์ตครั้งแรกว่าโยเกิร์ตใส่ชุดสีส้มขึ้นเวทีเราก็เห็นว่าใครสวยชิบเป๋งเลยมันเป็นเหมือนกับรักครั้งแรกคือเห็นแล้วชอบก็เลยบอกทีมงานว่าวันนี้ขอเบอร์น้องคนนี้หน่อยนะชื่ออะไรอยากรู้จักแต่ตอนนั้นโยเกิร์ตไม่สนใจเพราะโยเกิร์ตมีแฟนอยู่แล้วผ่านมาสองปีทั้งคู่ก็คุยกันในฐานะพี่น้องจนกระทั่งสาวโยเกิร์ตโสดทั้งคู่ก็เริ่มปลูกต้นรักในตอนแรกที่คบกันทั้งคู่มีเรื่องให้ทะเลาะกันบ่อยเพราะอายุห่างกันถึงสิบสี่ปีเมื่อต้นรักแข็งแรงในที่สุดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พีเคได้ทำเซอร์ไพรส์ขอโยเกิร์ตแต่งงานบนเรือหรูที่มาลดีฟจากนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แต่งงานกันหลังคบหาดูใจกันได้แปดปีและจดทะเบียนสมรสกันเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท้ายที่สุดเมื่อรักถึงทางตันวันนี้ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พีเคและโยเกิร์ตออกมาประกาศเลิกกันและจดทะเบียนหย่าเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ